เปิดเรื่องมาในกรุงวอชิงตันดีซีปี 1965 เบอร์นาร์ดได้รับคำเตือนให้ระวังตัว เพราะมีคนต้องการให้เขานั้นเป็นตัวอย่าง อารมณ์ประมาณว่าเชือดไก่ให้ลิงดู เบอร์นาร์ดก็เลยเตรียมตัวไปให้ปากคำ เรื่องของเขาเริ่มต้นที่รัฐเท็กซัสในปี 1939 เบอร์นาร์ดในวัยเด็กนั้นก็ทำงานเป็นคนขัดรองเท้าหน้าธนาคาร และเขาเนี่ยก็ได้ยินเรื่องราวการลงทุนผ่านหูผ่านตาทุกวัน และหลังจากที่ทุกคนจากไปเขาก็รีบจดทุกอย่างใส่ในสมุด วันหนึ่งเด็กหนุ่มเบอร์นาร์ดก็ไปแอบฟังการประชุมที่ข้างหน้าต่าง แต่ตำรวจที่เห็นเนี่ยก็รีบดึงเขาออกมา แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเบอร์นาร์ดก็สามารถวิ่งหนีรอดออกมาได้ แต่ว่าตำรวจคนนี้ก็บอกว่าจะฟ้องพ่อแม่ของเขา และในคืนนั้น คุณพ่อของเบอร์นาร์ดก็ดูว่าทำไมแกไปแอบฟังพวกคนขาวคุยกัน ตัวแกก็น่าจะรู้นี่นะว่าคนผิวดำน่ะถูกแขวนคอเพราะเรื่องเล็กๆเท่านั้น แต่หลังจากที่เขาได้เห็นสมุด ตัวพ่อก็ถึงกับยอมรับว่าเบอร์นาร์ดก็เป็นเด็กที่ฉลาดมาก แต่ก็ได้ทิ้งท้ายคำเตือนให้กับลูกชายของตนว่า พวกคนผิวขาวน่ะจะไม่ยอมให้พวกเราได้ร่ำรวยหรอก แต่เบอร์นาร์ดนั้นไม่ยอมแพ้ เขายังคงสาบานว่าเขาจะต้องรวยให้ได้ และภาพก็ตัดมาในลอสแองเจลิสปี 1954 ในตอนนี้เบอร์นาร์ดก็เติบโตขึ้นแล้ว และเขาก็แต่งงานกับยูนิสและมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน และในวันนี้พวกเขาก็กำลังจะไปเยี่ยมครอบครัวของยูนิสนั่นเอง และคุณลุงของเธอก็ได้แบ่งปันว่า บริษัทเครื่องบินกำลังรับคนผิวสีเข้าทำงานอยู่ แต่พ่อใหญ่เบอร์นาร์ดเนี่ยก็ปฏิเสธไป เขาบอกว่าเขานั้นต้องการเงินจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เขาอยากเป็นเจ้าของตึกและเก็บค่าเช่า แต่ด้วยความที่ว่าพวกเขาก็ยังอยู่ในแค่ห้องเช่าเล็กๆ คุณลุงเนี่ยก็หาว่าเบอร์นาร์ดน่ะเพ้อเจ้อ และเขานั้นก็ขี้เกียจไม่ยอมทำงาน หลังจากทานข้าวเสร็จหลานสาวยูนิสก็บอกกับคุณลุงว่าเบอร์นาร์ดน่ะเป็นคนที่ฉลาดมาก และเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเอง หลังจากนั้นสองสามีภรรยาก็ไปที่โรงเก็บของ เบอร์นาร์ดก็เลยสัญญากับภรรยาของเขาไปว่า เขาจะต้องพาเธอออกไปจากที่นี่ให้ได้ ในเช้าวันต่อมา เบอร์นาร์ดก็พาโทนี่ลูกพี่ลูกน้องของยูนิสไปทำงาน ส่วนเพื่อนของโทนี่คนนี้ก็มีชื่อว่าแมส และเขาเนี่ยก็เอ่ยปากว่าเบอร์นาร์ดน่าจะเป็นคนรวยนะเนี่ย โทนี่ก็เลยบอกไปว่าเบอร์นาร์ดน่ะเป็นเจ้าของตึก หลังจากนั้นเบอร์นาร์ดก็ไปดูอาคารหลายแห่งในย่านคนผิวขาว และหลังจากนั้นเขาก็บอกกับยูนิสว่า ในที่สุดก็เจอตึกที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่ถ้าซื้อแล้วก็จะไม่มีเงินในการ renovate ซึ่งยูนิสก็คิดว่าควรที่จะหาคนลงทุนเพิ่ม เธอก็เลยพาเบอร์นาร์ดไปพบกับโจ อดีตเจ้านายของเธอนั่นเอง แต่พี่โจคนนี้ก็เป็นคนขี้เล่นแล้วก็ชอบพูดตลกตลอดเวลา มันก็เลยทำให้เบอร์นาร์ดไม่ค่อยจะไว้ใจเขา และไม่อยากจะร่วมทำงานด้วยกัน และทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจเดินกลับ แต่ในตอนนั้นพวกเขาก็เห็นผู้ว่าราชการมาเยี่ยมโจพอดี ดูทรงว่าทั้งสองคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนกัน แต่แล้วเบอร์นาร์ดก็ยังคงไม่เปลี่ยนใจ ไม่นานต่อมาเบอร์นาร์ดก็ไปเจอกับแพทริกเจ้าของตึกที่เขานั้นอยากจะซื้อต่อ เขาขอให้แพทริกนั้นให้เขายืมเงินก่อนสัก 10,000 ดอลลาร์ไว้ซ่อมตึก แต่แล้วพ่อใหญ่แพทริกเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับ และอธิบายโดยใช้การคำนวณ ส่วนเบอร์นาร์ดก็เตือนเขาไว้ว่า เหมือนว่าตัวนายจะคำนวณค่าใช้จ่ายผิด ซึ่งแพทริกก็ประทับใจและขอบคุณเขามา แต่ยังไงซะก็ไม่ยอมให้ยืมเงินอยู่ดี ก่อนกลับเบอร์นาร์ดเห็นปฏิทินจากธนาคารมิสซิตี้ที่มีชื่อว่ารีดอยู่ข้างใน เขาก็เลยตรงเผงไปที่ธนาคารเพื่อที่จะขอพบกับรีดแต่เลขาดันบอกว่า รีดในตอนนี้นั้นก็ไม่ว่างทั้งที่มันก็ชัดเจนแล้วว่าเขานั้นถูกปฏิเสธเพราะว่ามีผิวสีที่แตกต่าง เบอร์นาร์ดก็เลยตัดสินใจรออยู่ตรงหน้าธนาคาร พอรีดเดินออกมา เขาก็รีบไปเสนอไอเดียธุรกิจที่จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเขาและก็แพทริก ในคืนนั้นเบอร์นาร์ดก็บอกกับยูนิสไปว่า เขาไม่ได้รับเงินกู้ในครั้งนี้ แต่แล้วเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากแพทริก แพทริกถามว่าที่นายจะทำน่ะเป็นธุรกิจแบบปกติหรือเปล่า ซึ่งเบอร์นาร์ดก็ตอบกลับไปในทันทีว่าไม่ แพทริกก็หัวเราะล่ะครับ และบอกว่าเขาเนี่ยชอบคนที่ไม่ชอบทำตามระเบียบ เขาประกาศว่าเบอร์นาร์ดสามารถไปธนาคารพรุ่งนี้ และจะเป็นผู้ค้ำประกันให้ ในคืนนั้นยูนิสและเบอร์นาร์ดก็ไปฉลองกันที่คลับ และโจเนี่ยก็เข้ามาแซวเบอร์นาร์ดอีกทำให้เบอร์นาร์ดเนี่ยยิ่งไม่ชอบเขาเข้าไปใหญ่ และในวันถัดมาตัวของเบอร์นาร์ดกับโทนี่ก็เริ่มที่จะซ่อมตึกและอาคาร หนึ่งในผู้เช่าเห็นและถามว่าทำไมคนผิวดำถึงมาอยู่ในย่านนี้กันล่ะ เบอร์นาร์ดก็เลยบอกว่าเขาเป็นเจ้าของคนใหม่ แต่หญิงชราคนนั้นยังไงก็ไม่ยอมเชื่ออยู่ดี ไม่นานแมทก็มาช่วยทำงาน เบอร์นาร์ดถามว่าเขาโอเคไหมถ้าจะต้องทำงานร่วมกับคนผิวสี แมทก็เลยตอบว่าสีเดียวที่เขาแคร์ก็คือสีเขียว แบงก์ดอลลาร์ยังไงล่ะ และทั้งสามเนี่ยก็ลงแรงทำงานแบบโคตรจะหนัก ไม่นานก็มีตำรวจ2คนเนี่ยเดินทางมาถึง เนื่องจากมีหญิงชราแจ้งพวกเขาว่ามีคนผิวดำทำงานอยู่ในตึกนี้ เบอร์นาร์ดก็เลยแสดงเอกสารทั้งหมด และพวกตำรวจเนี่ยก็เลยรีบกลับไป และหลังจากซ่อมเสร็จ เบอร์นาร์ดก็ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องหนึ่ง แต่เมื่อตัวของหญิงชราคนนี้แอบเห็นก็รีบย้ายออกในวันรุ่งขึ้น เพราะไม่อยากจะอยู่ข้างๆกับคนผิวสีนั่นเอง ไม่นานหลังจากนั้นก็มีคนผิวสีอีกหลายคนเข้ามาขอเช่าห้อง จนในตอนนี้ตึกก็เต็มภายในไม่กี่วัน และแพทริกเนี่ยก็ดีใจอย่างมาก ขอให้เบอร์นาร์ดเป็นหุ้นส่วนในทันที เบอร์นาร์ดเลือกตึกได้ดี ส่วนแพทริกจะเป็นหน้าตาให้กับธุรกิจ เพื่อหลีกเลี่ยงการเหยียดผิวสีนั่นเอง ทั้งสองก็เลยจับมือกันและก็ตกลงจะแบ่งกำไรกันคนละครึ่ง หลายสัปดาห์ต่อมา ทั้งคู่ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และธุรกิจของพวกเขานั้นก็เจริญรุ่งเรือง ในตอนนี้แมทกับโทนี่ก็ช่วยงานซ่อมแซม ส่วนภรรยาของเขายูนิสก็ช่วยเรื่องของตกแต่ง วันหนึ่งเบอร์นาร์ดก็ถามยูนิสว่า ตัวเธอมีไอเดียอยากแต่งบ้านยังไงก่อน ก่อนที่จะเฉลยว่านี่คือบ้านใหม่ของพวกเขา ไม่นานหลังจากนั้นแพทริกก็เสียชีวิตในเตียงของเขาไปซะงั้น หลังจากงานศพภรรยาของแพทริกบอกว่า เธอนั้นขอยุติธุรกิจ และก็ได้เสนอเงินให้กับเบอร์นาร์ด 25% ในตอนนี้เบอร์นาร์ดก็โกรธอย่างมาก เพราะเขานั้นควรได้ 50% แต่ชื่อของเขานั้นไม่ได้อยู่ในเอกสารทางการ จึงต้องเลือกระหว่างรับเงินหรือไม่ได้อะไรเลย ทนายจึงบอกว่าถ้าอยากพิสูจน์ข้อตกลงเดิม ตัวเขานั้นต้องมีพยาน เบอร์นาร์ดจึงไปหารีดที่ธนาคาร แต่รีดนั้นก็ดันมาปฏิเสธ ขณะที่กำลังจะเดินออก เบอร์นาร์ดก็เหลือบไปมองเห็นป้ายธนาคารและคิดในหัวว่า ธนาคารเนี่ยต้องใช้พื้นที่เยอะแน่เลย เขาก็เลยมุ่งหน้าไปหาโจและเสนอแผนใหม่ พวกเขาควรซื้ออาคารที่ให้ธนาคารเช่าอยู่ ถ้าเกิดว่าทำได้ ธนาคารเหล่านั้นจะไม่กล้าปฏิเสธให้พวกเขากู้เงิน ซึ่งจะทำให้สามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์เพิ่มได้อีก และโจนี่ก็ชอบไอเดียนี้มากๆ แต่ความยากก็คือไม่มีใครอยากขายตึกให้กับคนผิวดำ พวกเขาก็เลยชวนแมทมาเป็นหน้าเป็นตาให้กับธุรกิจของพวกเขา แต่ว่าแมทเนี่ยก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ เพราะตัวเขาเองก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย เขาก็เลยรีบที่จะเดินจากไป แม้ทั้งสองจะบอกว่าจะช่วยสอนทุกอย่างให้ก็ตาม ต่อมาแมทก็ไปนั่งในร้านอาหาร ตัวของเขานั้นรู้สึกกังวลบางอย่าง พนักงานสาวที่ชื่อว่าซูซี่ก็เลยถามเขาว่าโอเคหรือเปล่า เขาจึงบอกว่าเขากำลังคิดว่าจะเริ่มงานใหม่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ดีหรือเปล่าเนี่ย และซูซี่ก็ประทับใจอย่างมาก และมันก็ทำให้ตัวของแมทนั้นเริ่มรู้สึกมั่นใจขึ้นมา และก็รีบไปหาพวกโจและก็เบอร์นาร์ดเพื่อรับงานนี้ ขั้นตอนแรกคือพวกเขาต้องฝึกพ่อใหญ่แมทให้เรียนรู้วิธีคุยกับคนรวยซะก่อน โจจึงพาทุกคนไปที่สนามกอล์ฟตั้งแต่6 โมงเช้าเพื่อเรียนรู้เกม ต่อมาโดนัลด์ซึ่งเป็นนายธนาคารเพื่อนของโจ เขานั้นก็มาร่วมเกมด้วย เขาเสนอจะให้ยืมเงิน 2 ล้านดอลลาร์ และเบอร์นาร์ดยืนยันว่าพวกเขาจะซื้อตึกในราคาที่ถูกกว่า หลังจากนั้นเบอร์นาร์ดก็สอนโจใช้วิธีการคำนวณต่างๆ ในการใช้ธุรกิจ แม้ว่าแมทจะไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์ แต่เขาก็พยายามฝึกทั้งกอล์ฟและก็การคำนวณอยู่หลายสัปดาห์ ตอนแรกพวกเขาก็ลำบากกันมากๆ แต่ก็เริ่มมั่นใจขึ้นทุกวัน จนทำให้ทุกคนนั้นประทับใจ เมื่อเขาทำโฮอินวันได้ และคำนวณตัวเลขถูกต้อง ตอนนี้แมทก็ได้สูตรตัวแรกของเขา โจนั้นสอนเขาว่าต้องดื่มอย่างลูกผู้ชาย ยูนิสก็สอนเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหาร และเมื่อตัวของแมทสามารถคิดคำนวณเลขในหัวระหว่างเล่นกอล์ฟได้สำเร็จ ทุกคนก็ตัดสินใจว่าเขาในตอนนี้เนี่ยก็พร้อมสำหรับภารกิจใหม่แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมเรื่องคุยแผนกับเจ้าของอาคารธนาคาร และเขาก็มีชื่อว่าชาว ซึ่งก็ชอบเล่นกอล์ฟที่ขับหรูเป็นชีวิตจิตใจ โจก็เลยจัดการให้แมทเนี่ยได้เข้าไปเป็นแขก โจแกล้งทำเป็นคนขับรถ เพื่อให้แมทเนี่ยดูมีราศีและเป็นคนรวย ด้วยทักษะกอล์ฟของเขา แมทสามารถสร้างความประทับใจให้กับทุกคนได้ และได้นัดพบกับชาวที่ออฟฟิศ โจและเบอร์นาร์ดฝึกเขาทุกวันตลอดทั้งสัปดาห์ และเมื่อถึงวันจริง แมทก็พร้อมสำหรับคำถามของชาวทั้งหมด และก็ตามมาด้วยพี่ชายแมทที่ท่องสูตรคำนวณทุกอย่างจำได้แบบขึ้นใจ เขาแกล้งทำเป็นคำนวณสดๆให้ดู จนสุดท้ายเนี่ยชาวก็ยอมขายตึกในราคา 1,560,000 ดอลลาร์ หลังจากฉลองกันแล้ว พวกเขาก็เริ่มตกแต่งออฟฟิศใหม่ และความสัมพันธ์กับธนาคารนั้นก็ดียิ่งขึ้น พวกเขาเริ่มกู้เงินได้ง่ายขึ้น และซื้ออสังหาริมทรัพย์มากมายในย่านคนขาว ธุรกิจนั้นมั่นคง และแมทก็แต่งงานกับซูซี่ ภายในไม่กี่เดือนหลังจากนั้นทั้ง 3 คนก็กลายเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในรัฐนั้น และได้พบกับรองประธานาธิบดีด้วย หลายปีต่อมาในปี 1963 เบอร์นาร์ดพาครอบครัวกลับไปยังเท็กซัสเพื่อเยี่ยมพ่อแม่ของเขา พ่อของเขานั้นก็ดีใจมากและบอกว่าภูมิใจในตัวเขา วันต่อมาพ่อพาเบอร์นาร์ดไปเดินเล่น และอธิบายว่าทำไมน้ำพุถึงแยกใช้ตามผิวสี เบอร์นาร์ดหยุดที่มุมถนนที่เขานั้นเคยขัดรองเท้าที่นั่น และขอให้เด็กคนหนึ่งขัดรองเท้าให้เขาใหม่ แต่เด็กชายคนนั้นปฏิเสธเพราะเบอร์นาร์ดนั้นเป็นคนผิวดำ และหลังจากนั้นเบอร์นาร์ดก็จ้องมองไปที่ธนาคารที่เขาเคยเรียนรู้ทุกอย่างจากที่นั่น และก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา เมื่อกลับถึงลอสแองเจลิส เขาบอกโจว่าเขาอยากซื้อธนาคารในเท็กซัส โจบอกว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องการบริหารธนาคารเลย และคนเท็กซัสน่ะก็คงไม่ยอมแน่ ท่านรู้ว่าแท้จริงแล้วตัวของเบอร์นาร์ดนั้นเป็นคนผิวสี เบอร์นาร์ดก็เลยเสนอให้ใช้แมทเนี่ยเป็นหน้าม้าอีกครั้ง และอธิบายว่าคนผิวดำนั้นยังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะกู้เงินเลย นี่นะเป็นการเปิดตลาดใหม่ที่ยังไม่มีใครสามารถแตะต้องถึง หลังจากเถียงกันนาน โจก็ยอมแบบไม่ตั้งใจ แค่เพราะไม่อยากจะเสียเบอร์นาร์ดที่เป็นหุ้นส่วนของเขา เขาบอกว่านี่นะเป็นแผนที่โคตรจะแย่ ต่อมาโดนัลด์ก็ช่วยแมทในการซื้อธนาคารเท็กซัสให้เบอร์นาร์ดกับโจ โดยเจ้าของเดิมและลูกชายของโรเบิร์ตยังคงถือหุ้นอยู่ 20%หลังจากนั้นเบอร์นาร์ดก็เริ่มเดินเที่ยวชม ชุมชนของคนผิวสีในเท็กซัส และบอกกับทุกคนว่า ธนาคารนี้จะต้องเปลี่ยนแล้ว และคนผิวสีทุกคนสามารถมากู้เงินได้ แต่เขาขอให้ทุกคนนั้นเก็บเป็นความลับ เพราะกลัวว่าพวกเหยียดผิวสีนั้นจะไม่พอใจเขา และทุกอย่างนั้นก็ถูกดำเนินการโดยเบอร์นาร์ด ไม่นานธุรกิจของคนผิวสีในพื้นที่ก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้น 3 เดือนต่อมา โรเบิร์ตซึ่งยังคงทำงานอยู่ที่ธนาคาร เริ่มสงสัยว่าแมทอนุมัติสินเชื่อมากเกินไปหรือเปล่า เขาเริ่มแอบตามแมทและเห็นเขาคุยกับเบอร์นาร์ดจึงแอบถ่ายรูปเอาไว้ ในคืนนั้นแมทกลับบ้าน ซูซี่บอกว่าเธอเกลียดรัฐเท็กซัส และเตือนแมทว่าได้แค่เงินเดือน แค่นี้มันจะไปพอได้ยังไง ทั้งที่สัญญาว่าจะได้เป็นหุ้นส่วนกับพวกเขา วันต่อมาโรเบิร์ตมาหาเบอร์นาร์ดที่บ้าน ขณะที่เขากำลังประชุมกับแมทและก็โจ เขาบอกว่าเขาไม่มีปัญหากับการทำงานร่วมกับคนผิวสี แต่กลัวว่าถ้าคนในพื้นที่รู้เข้าความลับจะแตกเอา และธุรกิจของพวกเขาอาจจะล้มละลายได้ จากนั้นเขาก็โชว์จดหมายจากกระทรวงการคลัง ที่แจ้งว่าจะมีการตรวจสอบธนาคารของพวกเขาในอีก1 เดือน เพราะมีคนไปร้องเรียนเรื่องของพวกเรายังไงล่ะ หลังจากโรเบิร์ตกลับไป แมทก็พาเพื่อนๆไปดูที่ธนาคารเล็กๆแห่งหนึ่ง และก็ได้เสนอแผนใหม่ว่า พวกเราควรซื้อธนาคารที่นี่ แมทจะเป็นคนดูแล และจะแบ่งการให้เงินกู้ออกเป็น2ธนาคาร เพื่อจะได้ไม่ดูเยอะเกินไปตอนตรวจสอบ โจและเบอร์นาร์ดก็บอกว่าแผนนี้เสี่ยงเกินไป เพราะพวกเขายังไม่มีประสบการณ์มากพอในเรื่องแบบนี้ แมทจึงประกาศว่า ถ้าเขาไม่ได้เป็นหุ้นส่วนเขาจะไม่ช่วยอีกต่อไป แต่เมื่อไม่มีทางเลือกโจกับเบอร์นาร์ดก็ต้องยอมตกลง ไม่นานแมทก็ซื้อธนาคารเล็กๆ แล้ววันทำงานวันแรก ยูนิสก็ปลอมตัวมาเป็นแม่บ้านทำความสะอาด เพื่อช่วยในการสอดส่อง ระหว่างนั้นโทนี่ก็พาเบอร์นาร์ดตระเวนไปดูทั่วเมือง ว่าแต่ละการกู้ควรไปอยู่ที่ธนาคารไหนบ้าง ในคืนนั้นทั้ง3คนก็นัดคุยกันที่ร้านอาหาร และก็เศร้ามากเมื่อเห็นป้ายที่ร้านค้าถูกพ่นสีไว้ว่า ที่นี่นั้นก็ไม่ต้อนรับคนผิวสี วันต่อมาแมทก็ไปเซ็นเอกสารกับทนาย เพื่อจัดการเรื่องการเป็นหุ้นส่วน ต่อมาโรเบิร์ตก็โทรแจ้งว่า มีคนผิวขาวบางคนนั้นอยากถอนเงินจำนวนทั้งหมดเพราะคิดว่าธนาคารนี่เป็นสมาคมของความก้าวหน้าคนผิวสี แต่เมื่อภาพตัดมาในคืนนั้น เบอร์นาร์ดก็เอาป้ายเหยียดผิวสีที่เขาเจอเนี่ยมาให้โจดู พร้อมอธิบายว่ามีคนผิวขาว5คนถอนเงินทั้งหมดไปแล้ว และอีก9คนโรเบิร์ตนั้นก็ช่วยพูดจนยอมอยู่ต่อ โจคิดว่าโรเบิร์ตเองนี่แหละที่เริ่มปล่อยข่าวลือ และไม่กี่วันต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็มาถึงที่ธนาคาร แมทก็รีบโทรหาเบอร์นาร์ดมาช่วย แต่เบอร์นาร์ดก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะพวกเขาไม่มีวันทำให้คนผิวดำนั้นเข้าไปอยู่ในการประชุมได้ ยูนิสเสนอให้เขานั้นแกล้งเป็นพนักงานทำความสะอาด เบอร์นาร์ดก็เลยปฏิเสธ ยูนิสจึงเตือนว่า เธอนั้นเคยทำแบบนี้หลายครั้งเพื่อช่วยทุกคน เบอร์นาร์ดบอกว่าผู้หญิงทำแบบนั้นได้แต่มันต่างกับผู้ชาย ซึ่งยูนิสก็โกรธมากและเปรียบเทียบตรรกะของเบอร์นาร์ดว่าเขานั้นก็โง่เขลาพอๆกับพวกคนผิวขาวที่เหยียดผิวสี เบอร์นาร์ดรู้ตัวว่าเขานั้นทำผิด จึงยอมใส่ชุดพนักงานทำความสะอาดและแอบเข้าไปในธนาคาร และเขาก็แอบทำความสะอาดแถวประตูของแมทเพื่อส่งสัญญาณช่วยแมทนั่นเอง แต่ก็โชคร้ายเจ้าหน้าที่นั้นปิดประตู พอข้อมูลทั้งหมดก็เป็นความลับ เบอร์นาร์ดจึงต้องเดินออกมาอย่างหมดหนทาง ส่วนแมทก็เริ่มที่จะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เพราะเจ้านายเริ่มจะจับได้ว่าเขานั้นก็พูดไม่ตรงกัน แมทก็เลยแกล้งขอไปเอาเอกสาร และรีบเข้าห้องน้ำเพื่อขอคำแนะนำจากเพื่อนๆ แต่เมื่อแมทกลับไปเจ้าหน้าที่ก็พบข้อผิดปกติ ซึ่งแมทก็อธิบายไม่ได้ แมทจึงรีบเข้าไปห้องน้ำพร้อมกับเอกสาร เบอร์นาร์ดนั้นเห็นข้อผิดพลาดในทันที และโจก็สงสัยว่าโดนัลด์ซึ่งเป็นคนตรวจสอบบัญชีก่อนหน้านี้ทำไมตัวเขาถึงมองไม่เห็นเรื่องพวกนี้กัน แมทจึงต้องสารภาพว่า เขานั้นไปจ้างทนายอีกคนหนึ่งเพื่อทำงานให้เร็วขึ้น ทนายคนนี้โรเบิร์ตเป็นคนที่แนะนำมา และเรื่องนี้มันก็ทำให้โจกับเบอร์นาร์ดเนี่ยโกรธเอามากๆ เพราะในตอนนี้ก็รู้แล้วว่าโรเบิร์ตนั้นวางแผนทำลายพวกเขาตั้งแต่แรก ในคืนนั้นเบอร์นาร์ดก็บอกกับยูนิสถึงผลการประชุม ว่าพวกเขานั้นต้องขายสินเชื่อทั้งหมด 27 ราย และต้องจ่ายเองถึง 300,000 ดอลลาร์ด้วยกัน ต่อมาเบอร์นาร์ดก็บอกกับโจและแมทว่า พวกเขานั้นจะช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้ว เพราะคนอย่างพวกเขา คนผิวสีน่ะ มันก็เสี่ยงมากเกินไปถ้าโดนจับได้ แต่ในเช้าวันต่อมาโดโน่ก็โทรมาแจ้งโจว่า ธนาคารของเขาได้สินเชื่อทั้งหมดจากธนาคารของแมท และไม่นานโจกับเบอร์นาร์ดก็รีบพุ่งเข้ามาในออฟฟิศของแมทด้วยความโกรธเพื่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แมทก็บอกว่านี่เป็นแค่การแก้ไขชั่วคราว เพื่อให้เขานั้นมีเวลาปรับบัญชี แต่ทั้งสองก็บอกว่านี่เนี่ยมันเป็นการโกงหน้าด้านชัดๆทันใดนั้นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการคลังก็มาถึง และพวกเขาก็ประกาศว่า ธนาคารนั้นถูกเพิกถอนใบอนุญาต พวกเขานั้นไล่แมทออกทันที และสั่งให้ลูกค้าทุกคนนั้นออกไป ก่อนที่จะปิดธนาคารชั่วคราว แต่ในจังหวะตอนที่โจกับเบอร์นาร์ดนั้นออกจากธนาคาร FBI ก็มาจับตัวของพวกเขาด้วย โดยที่เขาเนี่ยก็ไม่บอกเหตุผลอะไรเลย เบอร์นาร์ดพยายามโต้แย้งว่านี่เนี่ยเป็นการเหยียดผิว และเขาก็พยายามที่จะขัดขืน แต่เจ้าหน้าที่ก็กดเขาลงอย่างง่ายดาย และภาพก็ตัดมาที่วอชิงตันดีซี ทนายความบอกโจกับเบอร์นาร์ดว่า ข้อหาจากรัฐนั้นถูกยกเลิกแล้ว แต่ข้อหาของรัฐบาลกลางนั้นยังไม่หยุด วุฒิสภาสมาชิกคนหนึ่งในอาร์คันซอกำลังเปิดการไต่สวนเกี่ยวกับเรื่องความหละหลวมในการดูแลธนาคาร และอาจจะใช้คดีนี้เพื่อเป็นประโยชน์ทางการเมือง ซึ่งอาจจะช่วยให้พวกเขารอดจากข้อหาและรัฐบาลกลางได้ ในขณะเดียวกัน แมทก็ยังคงมีปัญหาของตัวเองกับธนาคารของเขา เจ้าหน้าที่นั้นเสนอข้อตกลงให้กับเขาด้วย ถ้าเขายอมให้ปากคำเรื่องการปรักปรำเพื่อนของตน ข้อหาทั้งหมดของเขานั้นจะถูกยกเลิกในทันที หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมาแมทก็ไปขึ้นศาลและให้ปากคำ เขาเล่าว่า แผนทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องราวของโจกับเบอร์นาร์ดและเขาก็เป็นเพียงแค่ลูกจ้างที่โดนหลอกให้ทำตาม หลังจากนั้นศาลก็ได้สั่งให้เบอร์นาร์ดนั้นเลือกสองทาง ถ้าเขายอมรับว่าตัวเองเคยใช้กฎที่ไม่รัดกุมเพื่อหากำไรเข้าหาตนเอง รัฐบาลก็จะใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างในการเปลี่ยนกฎหมาย และเขาจะไม่โดนลงโทษ แต่ถ้าเขาเลือกจะพูดตามความจริง เขาจะถูกเปรียบเทียบกับคำให้การของคนผิวขาว และถ้าศาลตัดสินว่าเขาโกหก เขาจะต้องโดนจองจำในคุก หลังจากพิจารณา เบอร์นาร์ดก็ออกไปเดินเล่นกับยูนิส เขาบอกว่าเขากังวลมาก เพราะถ้าเขารับข้อเสนอ เขาจะไม่มีสิทธิ์พูดความจริงเกี่ยวกับปัญหาของคนผิวสี ที่เจอในระบบของธนาคาร ยูนิสก็เลยบอกว่า ไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนเธอก็จะอยู่ข้างเขาเสมอ ก่อนเข้าไปในศาลเบอร์นาร์ดก็เจอโจ ทั้งคู่นั้นก็คุยกันถึงวันเก่าๆ ที่พวกเขานั้นก็เคยทำงานด้วยกันมาตั้งหลายปี ในศาลเบอร์นาร์ดนั้นยืนขึ้น เขาเริ่มพูดถึงคำพูดในรัฐธรรมนูญที่ว่า มนุษย์นั้นทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกัน แต่ในความเป็นจริงกฎหมายไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย แม้จะถูกเตือนว่าเขาจะเสียสิทธิ์ที่ไม่ได้โดนลงโทษ แต่เบอร์นาร์ดก็ยังคงยืนหยัด เขาชูชุดพนักงานทำความสะอาดขึ้นและพูดว่า ถ้าคนคนหนึ่งกู้เงินไม่ได้ เขาก็ทำธุรกิจไม่ได้ ซื้อบ้านไม่ได้ นั่นคือการทำลายความฝันแบบอเมริกันโดยแท้ สุดท้ายศาลก็ตัดสินให้รัฐบาลยึดทรัพย์ของโจและก็เบอร์นาร์ด และทั้งสองก็ต้องติดคุกในเรือนจำกลางเป็นเวลา 3 ปี พวกเขาสูญเสียอาคารทั้งหมด แต่ยูนิสยังคงเก็บบ้านไว้หลังหนึ่ง เพราะบ้านนั้นอยู่ในชื่อของเธอ ส่วนโรเบิร์ตกลับมาซื้อธนาคารคืนในราคาที่ถูกมาก หลังจากทั้งคู่พ้นโทษออกมา ยูนิสก็งงว่าทำไมทั้งสองถึงหัวเราะด้วยกัน โจกับเบอร์นาร์ดจึงเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่แมทจะให้ปากคำแมทมาหาพวกเขาและบอกว่า ถ้าเขาไม่หักหลัง พวกเขาจะต้องติดคุกถึง 50 ปี ทั้งสองก็เลยยอมให้พ่อหนุ่มแมทเนี่ยทำไป เพื่อแลกกับสิ่งหนึ่ง ก่อนที่รัฐบาลนั้นจะยึดเงิน แมทก็ซื้อบ้านไว้สองหลังไว้ให้พวกเขาในบาฮามา และเรื่องราวของพวกเขานั้นก็ส่งผลกระทบไปต่อทั้งประเทศ ในปี 1968 รัฐสภาสหรัฐออกกฎหมายชื่อ Fair House Act ซึ่งทำให้การปฏิเสธขายหรือให้เช่าบ้าน เพราะเชื้อชาติศาสนาหรือเพศ เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือนั่นก็คือ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ณตั้งแต่นั้น ทุกคนก็สามารถเข้าถึงมันได้หมด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Banker ปี 2020 ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพวกเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บาย